มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ด่วนสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายของกองทัพไทยถูกส่งไปแล้วคำถามคือเสียงปืนนัดที่สองมันใกล้แค่ปลายจมูกของเราแล้วหรือยัง ล่าสุดโฆษกกองทัพเปรยชัดครับ ว่าการยิงตอบโต้รอบใหม่ ใกล้เข้ามาทุกที หลังจากความอดทนของไทยสิ้นสุดลง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งตามชายแดนอีกต่อไป แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่อาจไม่มีการเตือนครั้งที่สองด้วยคำพูด แต่จะเป็นการกระทำ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นและเกมนี้จะจบลงอย่างไร
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ ที่กระทบต่อความมั่นคง และศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคนครับ พี่ๆครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากมีการหยุดยิง สันติเองก็พยายามระมัดระวังอย่างที่สุด ที่จะไม่พูดถึงปฏิบัติการทางการทหารมากนัก เพื่อให้เกียรติทุกฝ่ายครับ โดยเฉพาะฝ่ายไทยของเราที่กำลังต่อสู้อย่างหนักในการทูต เราเชื่อมั่นในการเจรจา เราเชื่อมั่นในข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อ ที่ทำกันไว้อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ เราให้โอกาสเพื่อนบ้านได้พิสูจน์ความจริงใจ แต่ดูเหมือนว่าความปรารถนาดีของเราจะถูกตอบแทนด้วยการกระทำที่ต้องใช้คำว่าขี้ขลาดและลอบกัดครับ พี่ๆทราบไหมครับ ว่าในขณะที่เราหยุดยิงอย่างมีเกียรติ ฝ่ายกัมพูชากลับไม่เคยหยุด พวกเขาไม่ได้ยิงปะทะซึ่งหน้าให้โลกเห็น แต่พวกเขาใช้วิธีที่โหดเหี้ยม และไร้ศักดิ์ศรีที่สุด นั่นคือการลอบเข้ามาในดินแดนของเรา เพื่อวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN2 ดักรอทหารของเราตามเส้นทางลาดตระเวนปกติ พวกเขาส่งโดรนบินสอดแนมไม่เว้นวัน แถมยังแอบเสริมกำลังทหาร และสร้างที่มั่นใหม่ๆ ละเมิดข้อตกลงซึ่งหน้า และการกระทำที่ไร้เกียรตินั้น มันได้สร้างบาดแผลที่เจ็บปวดให้กับหัวใจคนไทยทั้งชาติครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามวีรบุรุษของเรา จ่าสิบเอกธานีพาหา ท่านต้องสูญเสียข้อเท้าซ้ายไปตลอดชีวิต จากการเหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาลอบนำมาวางไว้ ไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวครับพลทหารภาคภูมิชัยสุระ และพลทหารธนัญชัยไกรวงศ์ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วยกันในเหตุการณ์นั้น และเรื่องน่าสลดก็ยังไม่จบครับ ล่าสุดสิบเอกธีรพลเพียขันที ก็ต้องมาขาขาดอีกหนึ่งนายครับ จากการกระทำเดียวกัน นี่ไม่ใช่การสู้รบของทหารครับ แต่มันคือการกระทำของผู้ก่อการร้ายในเครื่องแบบชัดๆ หลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้ แต่กัมพูชาก็ยังปากแข็งปฏิเสธ แถมยังบิดเบือนต่อหน้าชาวโลก แต่ที่เจ็บปวดที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือตอนเจรจาข้อตกลงหยุดยิง ฝ่ายไทยเราเสนอให้มีข้อตกลงเรื่องการร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิด แต่กัมพูชาปฏิเสธที่จะใส่ข้อนี้เข้ามา พี่ๆฟังไม่ผิดครับ เขาปฏิเสธ มันก็เหมือนการสารภาพไกลๆว่า พวกเขาตั้งใจจะใช้ไอ้อาวุธนี้ ต่อไปตั้งแต่แรกแล้ว เอาละครับ เมื่อความอดทนมันมีขีดจำกัด เมื่อสันติวิธีถูกย่ำยีจนไม่เหลือชิ้นดี มันก็ถึงเวลาที่ไทยต้องส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดกลับไป และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เส้นตายที่ขีดด้วยเลือด สัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายของกองทัพไทย ตอนนี้ไม่ใช่แค่สันติที่พูดแล้ว แต่เป็นท่าทีที่ออกมาเป็นทางการจากปากของโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี และการวิเคราะห์จากนักข่าวสายทหารอาวุโส อย่างคุณวาสนานานุ่วม กองทัพใช้คำที่แรงและชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาครับว่า การกระทำของกัมพูชานั้น ไร้เกียรติ ไร้ศักดิ์ศรี และที่สำคัญที่สุดคือ กองทัพไทยเตรียมใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองหลังถูกบีบบังคับ พี่ๆครับคำว่าถูกบีบบังคับนี่แหละครับคือ keyword มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ถ้ามีเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ไทยไม่ใช่ผู้เริ่ม แต่ไทยคือผู้ถูกกระทำที่ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง นี่คือการเตือนทางวาจาครั้งสุดท้าย ที่ครั้งต่อไปอาจไม่มีการแถลงข่าว แต่จะเป็นภาพข่าวจากสนามรบแทน ถอดรหัสตระกูลฮุนศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ประชาชน คำถามสำคัญคือทำไมระบอบฮุนถึงต้องทำขนาดนี้คำตอบมันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับพี่น้อง มันคือเกมการเมืองและผลประโยชน์ล้วนๆ 1. เพื่อรักษาอำนาจทางการเมือง ตระกูลฮุนครองอำนาจในกัมพูชามานานกว่า 40 ปี พอเศรษฐกิจในประเทศย่ำแย่ ประชาชนเริ่มไม่พอใจศรัทธาในตัวผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเนตก็สั่นคลอน วิธีที่ง่ายที่สุดและใช้ได้ผลมาตลอดก็คือ การปลุกชาตินิยมด้วยการสร้างศัตรูร่วมกัน นั่นก็คือประเทศไทย การรบกับไทยทำให้พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของคนของเขาได้ กลบปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในประเทศได้ชะงัดนัก แต่เหตุผลที่สองนี่แหละครับคือของจริง คือสิ่งที่สื่อกระแสหลักอาจไม่ได้พูดถึง นั่นคือเพื่อปกป้องผลประโยชน์มหาศาลจากธุรกิจสีเทา พี่ๆรู้ไหมครับว่า ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มันคือฐานที่มั่นขนาดใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และธุรกิจหลอกลวงออนไลน์ รายงานเชิงลึกชี้ว่า ธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้สร้างเม็ดเงินให้กัมพูชาปีละกว่า 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น1ใน 3 ของระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศ และแน่นอนว่าเงินมหาศาลขนาดนี้ย่อมเชื่อมโยงกับชนชั้นนำและกลุ่มอำนาจทางการเมืองของกัมพูชาอย่างแยกไม่ออก เห็นภาพหรือยังครับ การที่ไทยเราเริ่มจริงจัง ใช้มาตรการกดดันชายแดน ทั้งการปรับเวลาเปิดปิดด่าน หรือการขู่ตัดสาธารณูปโภคนั้น มันไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางการทหาร แต่มันคือการบีบท่อนน้ำเลี้ยง ธุรกิจพันล้านของตระกูลฮุน และพวกพ้องโดยตรง นี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่พวกเขาต้องดิ้นรนตอบโต้อย่างบ้าคลั่ง เพราะมันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอำนาจของพวกเขาเอาไว้ เกมการทูตที่ไทยกำลังชนะ เมื่อหลักฐานมัดคอคนผิด ในขณะที่กัมพูชาพยายามวิ่งเต้นฟ้องโลกว่าไทยรังแก แต่การกระทำของพวกเขากลับเหมือนเชือกที่มัดคอตัวเองครับ
1. หลักฐานมันคาตา การใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่ทั่วโลกให้การยอมรับ การที่ไทยมียื่นเรื่องนี้ต่อองค์การระหว่างประเทศ ถือเป็นการเดินเกมที่ถูกต้องและได้เปรียบอย่างยิ่ง 2. ความจริงใจที่พิสูจน์ได้ การที่กัมพูชาปฏิเสธข้อเสนอให้ร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในที่ประชุม GBC ต่อหน้าประธานอาเซียนอย่างมาเลเซีย มันคือการแฉตัวเองให้ประชาคมโลกเห็นว่าใครกันแน่ที่ไม่ต้องการสันติภาพ ในขณะที่ไทยเราพยายามทุกวิธีทางเพื่อลดความรุนแรง และแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน นานาชาติอาจจะออกมาพูดกลางๆ เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันตามธรรมเนียม แต่เชื่อเถอะครับว่าหลังม่านการทูต พวกเขารู้ดีว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริง ภาพทหารไทยขาขาดจากทุ่นระเบิด มันดังกว่าคำโฆษณาชวนเชื่อใด ๆ ในโลกครับ พี่ๆครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนให้เรารู้ว่า ความขัดแย้งที่ชายแดนครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องดินแดนอีกต่อไป แต่มันคือผลพวงจากการกระทำของระบอบการปกครองที่สิ้นหวังและเห็นแก่ตัว ที่พร้อมจะเอาชีวิตประชาชนทั้งสองฝั่ง ทั้งคนไทยและคนกัมพูชามาเป็นเครื่องสังเวย เพื่อรักษาอำนาจและเงินตราของตัวเอง ในส่วนลึกแล้วสันก็อดจะเห็นใจพี่น้องชาวกัมพูชาธรรมดาธรรมดาไม่ได้ ที่ต้องตกเป็นเหยื่อในเกมการเมืองนี้โดยไม่รู้อิโนอิเน ศัตรูที่แท้จริงของเราและของพวกเขาไม่ใช่ประชาชนตาดำๆแต่คือระบอบที่กดขี่พวกเขาอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญที่สุด เราขอสดุดีและยกย่องการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารหาญของไทยทุกนาย พวกท่านคือวีรบุรุษ คือรั้วของชาติที่ปกป้องอธิปไตยของเราด้วยเลือด ด้วยเนื้อและด้วยชีวิต เราขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยในพื้นที่ชายแดนทุกคนที่ได้รับผลกระทบ และขอร่วมไว้อาลัยแด่ทุกชีวิตที่ต้องสูญเสียไปจากความขัดแย้งที่ไร้ซึ่งประโยชน์นี้ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำอีกครั้งว่า เมื่อสันติวิธีถูกทรยศ การปกป้องอธิปไตยจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่คือหน้าที่ของคนไทยทุกคนครับ สรุปสั้นๆใน1 นาทีนะครับ 1. เราหยุดยิงอย่างมีเกียรติ แต่กัมพูชาทรยศด้วยการลอบวางทุ่นระเบิดอย่างโหดเหี้ยม 2. ทหารหาญของเราต้องบาดเจ็บสาหัสสูญเสียอวัยวะจากแผนการที่ไร้ศักดิ์ศรีนี้ 3. ล่าสุดกองทัพไทยจึงส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายว่า ความอดทนได้สิ้นสุดลง และพร้อมใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเต็มรูปแบบ 4. เบื้องหลังทั้งหมดคือเกมของตระกูลฮุน ที่ใช้ความขัดแย้งเพื่อกลบปัญหาภายในและปกป้องธุรกิจสีเทามูลค่ามหาศาลของตัวเอง แต่ในเวทีโลกไทยกำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบทางความชอบธรรม เพราะการกระทำของกัมพูชามันฟ้องตัวเองอย่างชัดเจน และ 6 เราขอสดุดีทหารไทยและยืนหยัดเคียงข้างคนไทยทุกคนในยามวิกฤตนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามาสันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ไลน์ @KimPropertyLife วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝากใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ